สวัสดีครับ ผมนายสุภชัยมัสวิงสาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ ปวส 2 วันนี้ผมจะมาออกแบบโปรแกรมการควบคุมความเร็วมอเตอร์ ด้วยบอร์ด Arduino นะครับ มาดูที่วงจรกันครับ นี่นะครับ จะเป็น วงจรนะครับ ต่อมาก็จะเป็นโค้ดนะครับ นะครับก็จะประมาณนี้ครับ ไปดูที่โค้ดที่หน้าจอคอมกันครับ นี่เป็นตัวโค้ดนะครับ ผมจะตั้งไว้นะครับ หมายเลข2นะครับ Define Motor ตั้งไว้ที่หมายเลข2ของบอร์ด Arduino นะครับ ส่วน Relay ก็จะ300ครับ ส่วน Analog ก็จะเป็น A0 นะครับ โอเคครับ ก็จะไปทำการต่อวงจรกันนะครับ ไปดูอุปกรณ์กันครับ ตัวอุปกรณ์ก็จะมีบอร์ด Arduino นะครับ มีสาย USB ครับ มีสายไฟครับ แล้วก็มี volume นะครับ ตัวมอเตอร์นะครับ ตัวทรานซิสเตอร์นะครับ แล้วก็มีตัวต้านทานครับ โอเคครับ จะมาต่อกันเลยนะครับ นี่จะเป็นตัวทรานซิสเตอร์นะครับ
ทำงานยัง
นี่ครับตัวเป็นทรานซิสเตอร์ แล้วก็ตัวต้านทานนะครับ ต่อจากขาเบส นะครับ
เจออะไร มันที่วงจรมันไม่ได้
นี่นะครับ
โปรแกรม
ก็จะต่อ จากขาเบสนะครับ มาลงที่ บอร์ด Arduino นะครับ ผมกำหนดไว้เบอร์2นะครับ หมายเลข2ครับ แล้วก็จากขา C นะครับ จากขา C ของทรานซิสเตอร์นะครับ
ข้อนี้เพราะว่าครูจะให้มาทำข้อนี้
ผมจะต่อไปที่ขา
ได้ข้อนี้
กาวนะครับ
มาทำข้อนี้ได้ มันต้องได้ข้อ
นี่นะครับ
ง่ายๆเนี่ย
แล้วก็ไปที่ volume นะครับ
ล็อกวิธีทำไว้
volume
ว่ามันต้องได้ข้อนี้
นะครับ volume ก็จะมาที่ตัวมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ จะลง ที่ขาไฟบวกนะครับ เราจะมาลงที่ขา เบสนะครับ เอาขอไปนะครับเดี๋ยว มาลงที่ขา C นะครับ
แล้วก็พัฒนาแค่ตอนต้น
แล้วก็สาย ขวาสุดขาขวาสุดของ volume นะครับ
สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์วิสาคุณยานะครับผมที่ให้ความรู้เรื่องวิชาดิจิตอลนะครับผม แล้วก็ขอขอบคุณตากล้องนะครับผม
ขวาสุดของ volume นะครับจะมาลงที่ขา
ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามมาด้วยนะครับผม วันนี้
ลงที่ขากาวนะครับ
ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ
แล้วก็ ขาไฟนะครับ จะลงที่5 โวลต์นะครับ
กินอะไรมาก
ก็ส่วนขากลางของ volume นะครับ จะไปลงที่ A0 นะครับ แล้วก็เราจะทำการเสียบสาย USB นะครับ เราทำการเบิร์นนะครับ โอเคครับ เราจะเบิร์นเสร็จแล้วนะครับ มาปรับที่ตัว volume นะครับ นี่นะครับ มอเตอร์ก็จะติดนะครับ สามารถปรับที่ volume จะติดจะดับได้นะครับ นี่ครับ ปรับความเร็วของมอเตอร์ได้ครับ โอเคครับ ผมก็ขอขอบคุณนายธนพัฒน์นะครับ เป็นผู้ถ่ายทำให้ครับ เราก็ขอขอบคุณอาจารย์วิสาคุณยาผู้ให้ความรู้วิชาไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ขอบคุณครับ